โอเคครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Trick Bass by Kru Film Music Expert นะครับผมก็วันนี้มีคนถามเข้ามาว่าเล่น Bass ยังไงให้หนึบนะครับจริงๆเขาถามเข้ามาก่อน EP ที่แล้วนั่นแหละว่าเล่น Bass ยังไงให้มันหนึบให้มันเหนียวนะครับ EP ที่แล้วเนี่ยมันเป็นการตอบเบื้องต้นไปว่า เล่น Bass ยังไงให้ อะไรนะกระเดื่องชัด snare พุ่งใช่ไหมครับจริงๆแล้วเราต้องเล่นให้เหนียวอย่างนั้นก่อนนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูใน EP ที่แล้วไป search ดูเนาะเล่น Bass ให้ กระเดื่องชัด snare พุ่งนะครับผมแล้วค่อยมาดูใน EP นี้ก็ได้นะครับผมทีนี้ EP นี้เราจะพูดถึงว่าเล่น Bass ยังไงให้มันหนึบนะครับ เล่นให้มันตรงจังหวะก่อนใช่ไหมครับแบบใน EP ที่แล้วนะครับเล่นให้เหนียวอย่างนั้นก่อนเนาะนี้พอเล่นได้อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะมาสู่ step ถัดมานะครับว่า เล่นยังไงดีให้มันหนึบนะครับผมการเล่นให้หนึบเนี่ย มันคือการเล่นแล้ว สามารถหน่วงหรือว่าเข้าใจ groove หรือว่า สามารถดึง feel groove ออกมาให้มันได้หนึบมากที่สุดนะครับผมเนาะ โดยเฉพาะ Bass เนี่ยกับกลองชุดเนี่ยมันเป็นการ เล่นที่เกี่ยวกับจังหวะหรือว่า rhythm มากๆเลยนะครับซึ่งตัว rhythm เนี่ยแหละจะเป็นตัวที่ สามารถเล่นแล้วมันมีความหนึบมีความโยนมีความโยกได้มากที่สุดนะครับคนที่เล่น Bass เนี่ย ก็เลยอยากที่จะเล่น Bass ให้มันหนึบมากที่สุดแม้ในจังหวะง่ายๆเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าอ๋อคนเนี้ยเล่นเก่งอีกคนนึงเล่นไม่เก่ง เพราะความหนึบเนี่ยแหละนะครับทีนี้เราจะฝึกให้เล่นหนึบยังไงดีนะครับผม จาก EP ที่แล้วเนาะฝึกได้อย่างนั้นแล้วเสร็จปุ๊บ EP เนี้ยเราจะแนะนำการเล่น Bass ให้หนึบโดยการ tap เท้าที่จังหวะ 2 และ4 tap เท้าที่ beat 2 แล้วก็ beat 4 สังเกตยังไงดีว่าอันไหนคือ beat 2 beat 4 ถ้าเป็นในเพลงปัจจุบันปกติทั่วไปเนี่ยนะครับเราสามารถสังเกตได้โดยง่ายเลยคือ จังหวะที่ snare ลงโป๊ะเต็มๆช็อตนั่นแหละสมมุติจังหวะเป็นตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะเงี้ยจังหวะโป๊ะที่ลงเต็มๆนะครับตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะเนี่ยที่ผมเน้นโป๊ะให้เนี่ยนะครับนั่นคือ beat ที่2ใช่ไหมครับ ให้เราลอง tap เท้าหรือว่าตบมือก็ได้ตามเพลงที่เราฟังในจังหวะที่ snare ลงโป๊ะตรงนั้นนั่นคือ beat 2 beat 4เนาะ ปกติเราจะ tap เท้าเป็น 1 2 3 4 ใช่ไหมครับก็ 1 2 3 4 ปกตินะครับตอนนี้เราเหลือแค่ tap 2 และ 4 ก่อนนะครับคือเอาง่ายๆแค่คุณ tap เท้าในจังหวะ 2 แล้วก็ 4 แล้วเนี่ย เพลงที่คุณฟังโดยปกติแล้วเนี่ย ความหนึบความโยกมันก็เปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมครับนะมันต่างนั้นแหละนะครับคุณจะพอคุณเริ่ม tap เท้า 2 4 จริงๆนะโดยที่ไม่ได้แบบในใจนับเป็น 1 2 3 4 แต่เท้า tap 1 2 4 นะ ให้ tap 2 4 จริงๆนะครับความหนึบในจังหวะต่างๆเนี่ย rhythm ต่างๆเนี่ยมันจะซึมซับได้มากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้ใน step ถัดมานะครับให้เราฝึกเป็นแค่ตัวดำก็ได้ของคอร์ดนะครับตัว root เล่นตัว root เป็นตัวดำนะครับ สมมุติเพลงที่เราเล่นเนี่ย 1 6 2 5 แล้วกันนะครับในคีย์ C เนาะ C A minor D minor G ใช่ไหมครับเราก็เล่นเป็นตัวดำไปเลยนะครับโดยที่เรา tap ในจังหวะ 2 และ 4 ด้วยนะครับ tap เท้าไปด้วยเนาะก็จะกลายเป็น one two one two three ไป one two three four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  แรกๆเนี่ย เราอาจจะเล่นน้ำหนักเนี่ยแหละนะครับในจังหวะที่ 2 แล้วก็ 4 ตอนที่เราดีดไปเนี่ยให้มัน หนักกว่า beat อื่นอย่างเห็นได้ชัดเจนด้วยนะครับ เพื่อที่แบบเหมือนเป็นการฝึกอะนะครับแต่การไปใช้จริงนั่นคือการ in feel แล้วเนาะใน groove ต่างๆ อาจจะเน้นมากเน้นน้อยแล้วแต่นะครับไม่ว่ากันเนาะแต่ในการฝึกเนี่ยนะครับดูอีกทีเนาะ one two one two three ไป ใช่ไหมครับเราจะเน้น dynamic ใน beat 2และ beat 4ให้หนักขึ้นนะครับเป็นการฝึกเพื่อให้มือเราชินนะครับพอได้เป็นตัวดำอย่างนี้แล้วนะครับเราอาจจะเล่นเป็น arpeggio ก็ได้ใช่ไหมครับ one two one two three ไป one two three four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  อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นการฝึกเนาะทีนี้ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วจากตัวดำแล้วใช่ไหมปกติเบสเราจะเล่นเป็น groove ด้วยเราไม่ได้เล่นเป็นตัวดำอย่างนี้เสมอไปนะครับต้องฝึกเล่นเป็น groove โดยที่เรา tap เท้าในจังหวะ 2 และ 4 ให้ได้ด้วยนะครับเริ่มแรกมันอาจจะขัดมันอาจจะยากนะครับแต่ว่า ค่อยๆไปแล้วกันนะหลายๆคนก็ลองฝึกแบบ เจาะเป็นทีละ beat ไปเลยก็ได้นะครับเนาะสมมุติว่า groove มันเป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะ one two one two three ไป อันนี้ผมลอง tap เท้าแค่จังหวะ2และ4ด้วย ถึงแม้ว่าในจังหวะที่ beat ที่2เนี่ยมันจะเป็นจังหวะหยุดของโน้ตใช่ไหมครับ แต่ว่า beat ที่4เนี่ยเราเล่นโน้ตไปด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใน groove มันมีความหลากหลายของ groove อยู่แล้วเนาะเราก็จะไปเน้น dynamic ให้มันมากขึ้นใน beat 2ใน beat 4นะครับให้มันมากขึ้น หรือถ้าเกิดใน groove นั้นมีการเล่นโน้ตใน beat ที่ 2 ด้วย แล้วก็เล่นใน beat ที่2เนี่ยให้มันมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็น step ในการฝึก แบบเบเบเลย basic เลยนะครับผม แล้วใน groove ที่มันยากขึ้นเนี่ยยากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถ tap เท้าเป็น 2 4 ไปด้วยได้ ในการฝึกนะครับ มันก็ยิ่งทำให้ ตัว groove นะมีความหนึบมากยิ่งขึ้นนะครับ มี feel ที่มันโยกมันควบมากยิ่งขึ้นนะครับผม ใครที่อยากจะลง detail หรือว่ารายละเอียดให้ได้มากกว่านี้นะครับ คอร์ส Pro Bass in One Course เปิดแล้วนะครับ เป็นวิดีโอออนไลน์นะครับ ถ้าสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยเนาะ หรือใครที่อยากจะรู้เรื่องราวของเบสนะครับ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามนะครับ inbox เข้ามาก็ได้ทางเพจ Kru Film Music Expert นะครับ คราวนี้ก็มีอยู่ประมาณเท่านี้ละกันนะครับ ก็ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันละกันเนาะ อยากรู้เรื่องนู้นเจาะลึกเรื่องนี้ให้มากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย หรือถ้าไม่อยากรอแล้วก็ลงเรียนนะครับ คราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามได้ที่เพจ Kru Film Music Expert ครับผม สวัสดีครับ